สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่ห้าแปดเนาะค่ะ เพื่อจะมาตามแนวทางตัวเลขของปู่ห้าแปดในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ห้าแปดให้กระลุดเนาะค่ะงวดนี้เราก็มาตามกันเบิ่งใหม่เนาะค่ะว่าปู่ห้าแปดจะให้แนวทางในงวดวันที่ สิบหก เป็นตัวใดเนาะค่ะ จะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใด มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม
ค่ะ
<laughs>
ครับ
มัน มันอัน
ต้องงวดนะครับปู
ตามสิบ มาตามสิบห้ากับสิบสองมาตามสิบหกกับสิบสอง <laughs> ห้าเก้าคนออกห้าเก้า
<laughs> ครับปู
ห้าเก้าสี่วันนี้โอ้ย
หาเกาซีเนาะปูเนาะ
เรียกกันใหญ่เลย
ครับ เอาท่านผู้ชมครับ รับชมตองวดน้ำกันครับว่าปูนะครับเนาะจะตองวด
ว่า
ตัวใดครับปู
เลขท้ายสองตัว
งวดนี้เอาใหม่เนาะปูเนาะ
หนึ่งแล้วมึงจะเป็นสองเด้อขันมันสองด้วยกันเด้อว่า
<laughs> หนึ่งซีเนาะปูเนาะ
สี่วันนี้โอ้ยสนุก
ครับปู
ว่าหนึ่งละดีใจเลยดิ
ครับ
มึงยังเป็นสองเด้อวะ
อ๋อบ่ได้
เป็นสองกูจะได้
งวดที่แล้วบ่ได้ฟอนมาเป็นหยังปู
จะได้ฟ้อนเลยเด้อวะ
ได้ฟอนงวดนี้
สี่วันนี้ไหม
<laughs> ครับ
เจ้าว่ากับแปลกดิ
ครับผม
บอกเขาอัน เล็กหน่อย บักนั่นล่ะบักหมู
แม่น
ค่ะ
บักหมูแม่หมูนั่นล่ะมันแมนอยู่มันบอก
ห้าห้าสิบเอ็ด
เมื่อวานมันบ่บอกเมื่อวานมันนั่งตาเหลี่ยมมองมองบ่เบาซ้ำเมื่อวาน
บ่บอกบ่ปู อื ม
ค่ะ
ไปซื้อประตูเอาอีกไหมล่ะแก้มือไก่เด้อตัวบอก
นะครับ <laughs>
ไม่ไงมันว่าขันมันเบิ่ง เบิ่งโทรทัศน์มันสิบ่เว้า
ครับ โอ้เด็กน้อยบอก
ก็เลยไว้หูเรียงเลย
เนาะปูงวดที่แล้วสิบห้าห้า
เออมันบอก
หนึ่งห้าหาหนึ่งตัวเดียว
ไอ้มันบอกหาหนึ่ง
ครับ
แม่นบ่แม่น
อืม
ไอ้หนึ่งบอกหนึ่งหก
ครับ
มีได้แต่หนึ่งมันบ่ทันมาจากคนเด็กน้อย
อืม
เมื่อวานไปก็บ่เว้า
ครับปู
มันเบิ่งโทรทัศน์แม่มันแม่ใหญ่มันว่ามันบ่เว้าดิปู่คันมันเบิ่งโทรทัศน์เอ้า
<laughs>
เอาผู้เฒ่าไปซะก่อนจังเอาเด็กน้อย
อ่าครับปูเอาครับงวด
ถามบักรุ่นเขาเสียมันเว้า
ค่ะ
นี้เนาะปูเนาะ ครับ
ที่สิบหกนี่
สู่ต่อครับท่านผู้ชมครับ
ตึกตัวหนึ่งอยู่ดอกวิ่งวิ่งได้อยู่
ครับปู
อืม
<laughs> ที่สิบหก
ครับ สิบหก สิงหาเนาะครับปู
หาเก้าก็ได้อยู่มันทางใดจุดโตจุดทั้งหน้า
เนาะปูเนาะครับห้าเก้าสี่โอ้
หาเก้าสี่วันนี้โอ้ยเดี๋ยว
ครับ เน้นคักเน้นแน่เนาะปูเนาะเก้าห้า
อืม แม่นอยู่ เขา ก็เขาก็ย่านเฮาอยู่ดี
อืม
เขาบ่ขายให้เฮามันมีเลขเคียง
<laughs> เลขเคียงเนาะปูเนาะ
เลขเคียงก่อนเคียงบนรางเด้อจับแยกให้อยู่
ครับ
เอาเลขเคียง
จะเป็นชุดบนล่างได้บ่ปู
ชุดบนรางแยกกันบ่ทันรวม
ครับแต่ว่าจะจะแยกให้บนให้ล่างมาปู
แม่น
ตัวยังไงเลยปู
เคียง
ครับ
บนล่าง เอาเลขเคียงกันเลขเคียงมาหลายดิ
ครับ
เลขว่านี่ เว้ากันปากต่อปากมามัน มันเขาเลขปูหมด
ครับผม
เสี้ยนหนึ่งครับ มานี่ก็ว่าโอ้ยมันบอกตัวเดียวกันคักเด้อท่าน
<laughs>
เสี้ยนอยู่บ้านนี่ละเขา
ครับปู
บอกกันหมดเช้าสนทนากันอยู่มอง เขาอันนั้นละ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งครับ
อ่า เกียรตินี่เท่านี้นี่เลข
โอ้ครับเลขเคียงสี่โตนึงว่าปู
ชี้ตัวหนึ่งดิ
ครับผม
บ่หลาย เลขมันนี่ว่ามันคักแล้วล่ะ
ครับ
ไผก็บอกมาคมเดียวกันอยู่ชุ่ม
วิ่งเด้อปู
วิ่ง
ครับ
วิ่งก็สิวิ่งชุ่มกลมให้นี่ล่ะแต่เบิ่ง
งวดเมื่อกี้เนาะปูเนาะ
อืม
ให้วิ่งหนึ่งกับสองกับมาหนึ่งอยู่เนาะปูเนาะ
อืม
ครับโอ้แต่ว่าปูเน้นคักหนึ่งสองพันหนึ่งสี่ครับพี่น้อง ครับ
<laughs> โอ้ก็ว่ามันสิมาคักๆเนาะ
ถัดลงปีก็ได้ปูอ่าจังบ่ติดกันไหนครับผม
ถัดลงมาอีกเนาะ มันติดกันหลาย
ครับผม
จับคู่กะ ศูนย์หนึ่ง
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ศูนย์ห้า
ครับปู โอ
ศูนย์เก่งเด้อบ่เท่างวดนี้สิว่ามัน
้ โอ้
มันพอตะมางวดก่อนก็แม่นนี่แต่ว่ามัน
ครับ
มันไหลมาไหม
อืม
ศูนย์เจ็ด
ครับ
แล้วก็ ห้าศูนย์
โอ้
ครับ
โอ้
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ให้พร้อม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
นี่กลับพร้อมเลยเนาะค่ะ
ครับเลยตัวตัวมันสิเก่ง
ครับปู อืม
ตัวครูมันนี่เก่งหมดนั่นล่ะ บ่เอาแต่สิบสิบมันออกเล่าวแล้วมันสิมาออกน้ำปนกันก็บ่จัก
อืม
บัดนี้ก็ อันนี้กุ้มกุ้มบนด้านนี้ด้านนี้ด้าน
ครับ
กุ้มบน
อ่าชุดนี้เป็นบนเนาะปูเนาะ
อืมอันเลขเคียงนี่ให้ ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะว่ามันเป็นเลขหมู่เดียวกันไหม
ครับ ครับปู
เลขสี่ตัวนี่เป็นหมู่เดียวกันนี่แต่ว่ามันมันจับอยู่คนละหม่อง
ครับปู
เออเริ่มเอาตัวหนึ่งใส่น้ำ อันตัวแถมนี่ตัวนี้มันสิมา มันสิมาแกมหมู่มาตัวหนึ่ง
ครับ
มันสิแกมมาตัวนี้มันสิ สามนี่แกมมาน้ำหมู่
อืมครับ
เอามาต่อหลังหมู่ไว้ก็ได้
ครับปู เด็กเคียงคือศูนย์หนึ่ง
ลืม
ห้าเจ็ดสาม
แม่น
ครับปู
มานี่ก็
เน้นคู่ใดปูบนเนี่ย
บนบ่
ครับ
บนนี่ให้ ตัวนี้ละ เล่นได้หมดตัวไหมสามตัวนี่ไหม
ครับผม
เห็นว่าท่านฟันตัวใด
ครับ
นี่สามตัวนี่
อ๋อศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะปูเนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ครับ
กับห้าศูนย์นี่ว่าท่านฟันนี่นี่
อืม
ให้เน้นไปให้ซื้อไผมักตัวใดก็จัดซะเกิน
ครับปู
ตัวนี้เป็นตัวกันมวย
ตัวกันนะปูเนาะ
คือว่ามันแยกนี่กุ้มบนนี่ว่าเท่านี่กุ้มบนนี่นี่บนเด้อนี่เด้อบนเขียนไว้นี่
ครับ อืม
กลุ่มนี้บน
ครับผม
วันนี้สิกลุ่มล่างนี่บัดนี้กลุ่มล่างมันสิมี
ครับ ถัดลงปีก็ได้ปูจังมาติดกันเลยครับครับผม
นี่กลุ่ม
ครับผม
สามห้า เลข ม้วนนี่จักสิตัดตัวได้บ่เท่าเอ้ยมันมีแต่ตัวเก่งๆเลขม้วนนี่ สามห้า นี่อาจสิว่าตัดได้สิไปอ่องลองจนหอดมือออกว่า
<laughs>
อาจสิว่ากล้าตัดไหม
ครับปู มักสุโตบ่ปู
เลขมัน มักสุดโต
ครับ โอ้ ก็อยู่ในชุดเลขเคียงนี่เนาะปูเนาะ
นี่ชุดเลขเคียงนี่ล่ะ
ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสามนี่ครับปูกะเอาแยกมาจับคู่เป็นบนเป็นล่างให้ ครับ
ตัวนี้เอาลงมาลางซะนี่เกตศูนย์
โอ้ เจ็ดศูนย์นี่มันบ่ปู
ตัวเก่งตัวนั่นก็
ครับคิดว่าจะเป็นบนเป็นล่างบ่ปู
แม่น
ครับ
เดี๋ยวนี้ว่า เลขหกตัวนี่ผู้ใดได้ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไปรถ
ครับ
แปดคู่นี่ มานี่ก็ นี่ก็นี่ตัวตัวหาดาวนี่
ครับตัวเน้นล่างเนาะปูเนาะ
ล่าง
ครับ
ตัวร่องก็เป็นตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับปู
กับตัวนี้
เอาปูบน
ตัวนี้ตัวกัน
อันนี้ปูเขียนชุดล่างนั่นเนี่ยปู
ค่ะ
อืม เขียนไว้นี่เนาะ
อ่าครับปู
ล่าง เลขงวดนี้คิดง่ายง่าย
ครับ
ง่ายก็ทุกงวด
มีตัววิ่งบ่ปูงวดนี้วิ่ง
นะ
วิ่ง
วิ่งขันศูนย์นั่นละรถ
ครับ
ศูนย์ศูนย์
อืม ตรงนี้ก็ได้ปู
เออตัวนี้
วิ่งศูนย์ครับผม
วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์กับหานี่ละ
ครับ
วิ่งร่วมกันเลยนะว่าวิ่งว่ามีบนมีรางนะร่วมกันไปเลยเลย
อ่า ครับ
ศูนย์หานี่ตัวเก่งๆเลย ถ้ามันหลุดก็หลุดได้เลยนะ
ครับ โอ้
นี่ตัววิ่ง
วิ่งศูนย์กับหาเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ
บานี้สิฟันให้ ให้หางเดียวเด้อเลขสามตัว
ครับปู
ค่ะ
ถัดลงมานี่ก็ได้ปูตรงนี้ก็ได้ครับผม
เลข เลขสามตัวฟันให้หางเดียวเลย
อ่า ครับ
แต่ว่าเขียนให้ กลมให้ตัวหนึ่งคือไปฟันตัวหนึ่ง <laughs> มันเป็นเลขตัวเดียวกันมันก็เลยฟันออกบ่ได้
<laughs> ครับ อ่าครับปู
เน้นศูนย์หาผมไปฟันหาศูนย์เลขสามตัวน่ะ
ครับ
บัตรสามตัวมักตัวนี้
อืม
บัตรสองตัวมักตัวนี้หลายกว่าตัวหาศูนย์
อืม ครับปู ครับ
คนก็จะว่าเอาปูเป็นบาปเนาะฮะนี่
<laughs> ปู ใส่โลโก้น้ำนะครับผม
ฟัน ฟันเลขศูนย์หาผลไป
ปู
จับเลขสามตัว
ห้าแปดครับท่านผู้ชม
หาศูนย์
<laughs>
แต่ว่าก็ผิดหน่อยๆนี่เนาะบ่เท่าเนาะเด็กเนาะบ่ได้ผิดหลายพี่น้อง
ครับปู เลขนิดหน่อยบอกนี่ก็ใกล้เคียงเนาะปูเนาะ
เด็กผู้จับให้ก็ได้หนึ่งตัวเดียวโอ้ย
ครับเลขปูก็ได้หนึ่งครับปู
หาเก้าก็ได้อยู่มันยังเป็น
โอ้
อยู่ตั้งหน้ามันไป
ครับ <laughs>
มันออกพิสดารไหมห้าเก้าสี่มันไหม
ครับ ท่านผู้ชมครับปูหาแปดนี่ครับผม
สี่หาเก้าไปไหนพอสิได้เงินอยู่
ครับ นี่ครับ ปล่อยตองวดนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เลขเคียงชุดบนล่างเด้อครับเลขเคียงปูศูนย์หนึ่งหาเจ็ด ปูวา เน้นๆนี่คือมีสี่ตัวเนาะปูเนาะแต่ว่าปูวามีสามอีกตัวหนึ่งเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์หนึ่งหาเจ็ดสามครับชุดบนปูจับคู่ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ครับปูฟันปูเน้น
แม่น
ที่ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่แหละครับศูนย์เจ็ดกระเด็นล่องครับศูนย์หนึ่งตัวกัน ครับชุดล่างนะครับเนาะครับชุดล่างสามห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ครับปูกระจับคู่จากเลขเคียงที่ปูให้มานะครับผมเน้นที่สามห้าคู่เดียว ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านี่กระเด็นล่องครับท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์ตัวกันครับสายวิ่งก็คือวิ่งศูนย์กับหาพี่น้องสามตัวฟันหันหางเดียวนะปูเนาะ
โค้ง แม่น
สามห้าศูนย์นี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับตรงๆบ่ปูมีโอกาสมากลับบ่ครับผม
บ่กลับหรอก
อ่าตรงๆครับท่านผู้ชมครับเนาะครับเดี๋ยวจังมาฟันให้อีกที่หนึ่งว่าเลขเด็ก
กลับก็ มาสุดท้ายอาจสิเหลือสองคู่ก็บ่จัก
ครับปูเอาปูละเด็กหน่อยเนาะปูเนาะเลขเด็กหน่อย
ค่ะ
ให้ท่าเด็กน้อยก่อนท่าเด็กน้อยก่อน
ก็น่าสนใจ เนาะปูงวดที่แล้ว
หมู่บ้านมันบ่เว้าหมู่บ้าน
ครับ
มันอารมณ์มันดี
อืม
เสมือนเว้าจ้อยๆ
<laughs> เอาครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ